สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ทางช่องคนหน้าตาดี อากาศเย็นๆนะครับท่านผู้ชมเนาะช่วงนี้ใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม มองไปภาพเบื้องหน้าก็จะเป็นรุ้งกินน้ำนะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่ทางโน้นฝนตกนะท่านผู้ชม รุ้งกินน้ำก็จะเป็นเส้นจางๆนะสองเส้นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะเป็นสองวงนะท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม อาจจะไม่ชัดเจนนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าตะวันทางนี้ก็จะมีเมฆบังนะท่านผู้ชมเนาะ ก็จะมองเห็นอยู่ไกลๆลิบลับนะท่านผู้ชม ก็ค่อนข้างสวยอยู่เหมือนกันนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับรุ้งกินน้ำวันนี้นะท่านผู้ชม แต่มันไม่มีแสงแดดนะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่าฝั่งนี้ก็โดนเมฆบดบังนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องคนหน้าตาดีนะผู้ชมเนาะ เป็นภาพสายรุ้งนะครับเส้นจางๆนะผู้ชม บรรยากาศก็ค่อนข้างดีนะผู้ชมเนาะ ช่วงเย็น10 10สวยไหมผู้ชม อะไรนะ ขวดหรอ ขวด58สวยไหมท่านผู้ชม สวยนะผู้ชมเนาะ ก็เป็นบรรยากาศช่วงยามเย็นนะครับท่านผู้ชมใกล้จะ6 โมงเย็นแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ มองไปทางนั้นก็จะเป็นทุ่งนานะครับข้าวก็ เขียวๆนะท่านผู้ชมเนาะ เริ่มโตนะท่านผู้ชมข้าวก็ ฝนก็ไม่ค่อยตกนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนทางนู้นนะท่านผู้ชมเนาะก็ ฝนคงตกนะท่านผู้ชมถึงเกิดปรากฏการณ์สายรุ้งนะท่านผู้ชมเนาะ หากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับท่านผู้ชม สำหรับคนที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ทางช่องของเรานะครับ เราเก็บภาพบรรยากาศสวยๆกับปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำนะท่านผู้ชม มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับช่วงยามเย็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ใกล้จะเวลา 18 นาฬิกาแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เป็นภาพสวยๆนะครับท่านผู้ชม สำหรับยามเย็นแบบนี้นะท่านผู้ชมเนาะ เราพามาดูความสวยงามตอนช่วงเย็นนะผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะผู้ชมเนาะ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปหวยนะผู้ชมพรุ่งนี้นะท่านผู้ชม ทางแอดมินเองก็จะเดินทางไปทำข่าวหวยนะผู้ชมเนาะ ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ ส่วนคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมเราคงจะตัดจบไว้แค่นี้นะครับท่านผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย